ชาวบ้านพนมพรบ่
อืมบ่คนมาแต่บ่อื่นพุ่นเอาผัวมา
แต่
เออแต่มาอยู่นี้
อยู่นั่นแหละผัวตายเราน่ะก็ดี
อืม
อืมแม่หมายแล้วอยู่นำลูกสามคน
อืม
ลูกก็มีแต่ลูกชายเบิดบ่มีเมียมีแต่ผู้ชายแหละ
เนาะ
อืม
ผู้ลูกหลานเอาเมียแล้วเอาไปชูเขาแล้วว่ะยังช่องเดียว
เออ
เออ
นี่นะยังสองคนแล้วบ้านนี้แหละอัน
อืม
จัง
สองคนน่ะบ่ทันได้เมียนะเราอ่ะนั่น
อืม
น้ำหนักหลาย
แล้วเอาอัน
หัวละแปดสิบ
คันข่อยเอาเจ้าข่อยบ่ได้ชู้ได้เออบ่ได้ชู้กับเมื่อเราว่าบ่ยะ
หัวละแปดสิบ
อืม
อืม
ยังมีหอดแต่ก็เกือบ
เราสินะเอาลูกเด้เอาลูกเขาก็อยู่ได้เขาได้แล้วเขาก็เฮ็ดกิน
โลกโหม
สองคนเขาหน้าพ่อเขาเราอ่ะ
โลกโหม
อืม
ข่อยก็ไปหาน้าเราสินะผู้นี้คือ
อืม
เนาะประตู
พอพังอยู่หัก แต่ว่าบ่ทันได้ไปหาเราดอกเราว่า
กำลังหุ่นดี
ข่อยวางวางเรียกก่อนเราข่อยสิลงไปเชโนแล้วให้เจ้ามาร่วมกันอยู่หันเราอ่ะ
มาเบิ่งอยู่แต่เชโนเนาะ
อืม
ใกล้เนาะพ่อใหญ่
จังซี่นะละตะกี้เราว่าพุ่นได้ข่อยจังสิได้ลงไปเชโนคันเจ้าอยากลงไปลัดก็ดีวันที่อันสิบห้าเด้อเราว่าข่อยสิไปส่งงวดรถลูกลูกข่อยเราว่า
อืม
เออมาจ่ายงวดรถ
โอ้ มันวันที่สิบห้ามันยังหึงไดวะ
นี่ก็ที่เท่าไหร่มื้อนี้นะสามสิบบ่มื้อนี้
เออ
ที่สามสิบ
ตาม
มื้อ
หนึ่งประตู
อืมวันที่สามสิบยังสิบสี่สิบห้ามื้อเราบ่ทันแล้วนะ
นี้สามสิบเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
อืม
พี่เลยก็โชคนี่แหละน้ำน้ำ
มันยังดอก
ครึมๆเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
อันคือมื้อนั้นเช้าอันโทรมานี่นะ
อืมอืม
มื้อนั้นนั่นพระอันนั้นขูดบัตรให้ค่อยแน่วันวันจันทร์มื้อนี้แหละวันจันทร์เนาะ
อืมวันจันทร์แล้วมื้อนี้นะ
ค่อยสิไปเออค่อยสิไปให้เจ้าบาปเออให้ค่อยบาปค่อยหยังก็ได้
อืม
บัดฮอดวันจันทร์ให้ขูดให้อีกแล้วบัดนี้
อืม
วันจันทร์หน้าพุ่นแหละ
นี่ จักสิแม่นจันทร์ใดแล้วอัน
มันมีหลายจานเนาะประตู
ข่อยยังบ่ทันได้เงินอันบ่อนข่อยเฮ็ดงาน
อืม
อันหัวหน้าอันนั้นยังบ่ได้ให้ข่อยเท่าข่อยได้เงินพู้นแล้วว่าซั่น
ลองโทรลงเบิ่งดูพ่อใหญ่ เพิ่นช็อตมาส่องเธอแหละ
เออนี่เด้นี่เบิ่งเด้อสิโทรกลับ
มีแต่คนสิมาตั๋วเอาเงินประตูเนาะเป็นไดคนเฮานี่บ่ฮะ
โทรกลับลอง ข่อยก็สิว่าว่าอันข่อยบ่ทันเอาไปชื่อนี่หายเลยเด้นี่อืมข่อยสิว่าว่าฝนตกนี่มันบ่ทันนั่นดอก
จิตใจคนนี่ <laughs> ได้ติดแล้วบ่นะ
อืมนี่เพิ่นแม่ห้างลูกนึงอันนี้นะผัวตีน
อืม
เพิ่นจะตายผัวกินยามา
อืม
เนาะ
อยู่อันนั้นอยู่บ้านไปจังชาละวันนี่แหละมันก็บ่น้อยได้โทรไปกัน
บ่ฮับเนาะประตู
คันมันได้บัตรนี่แล้วเจ้าสินั่งโทรบนมือก็โทรโลด
บ่รับแม่นบ่
มันบ่รับอีนี่ได้
อืมฉันว่า
เออถ้าว่ามีถ้ามันมีแนวมันอยากได้เฮาบ่ทันลุกมันโทรมาโลดคือมัน
มันอยากได้อยู่แน่เนาะโทรมาหาแม่นบ่ อืม
เนาะ
นี่ตั้งแต่ดึกๆพุ่น
เออแสดงว่ามื้อนี้มีแนวอยากได้มื้อนี้
ฮัลโหลเอาข่อยยังง่ายงัวฝนตกไปบ่ได้จักหน่อยฝนเช้าก่อนจะสิไปฝนเอื้อนก่อนเด้ออืม เจ้าอยู่ใช้เดี๋ยวนี้นั่น เจ้าอยู่ในใช้เดี๋ยวนี้นั่นวะ ฮะ อยู่เถียง อ้าว เจ้าเห็นหยังอยู่นะหันนั่น เจ้าดำนาบ่ เจ้าเฮ็ดเวียกหยังฉัน เมื่อใดเจ้าได้เงินเจ้าจะสิมาหาข่อยนั่น อ้าว เห็นบ่มอดปั๊บแล้วเฮาถามนะ
เฮานะฮู้ถามเนาะเพิ่น
แค่เฮาพลิกโทรไป
เพิ่นบ่มีคำตอบเด้
เออ
มาถามเพิ่นคาบ่มีแนวตอบ
ถ้าเอาเลยแล้วมัน
วางไว้จะลอกตู้ก้อนเนาะ
ถ้าแต่บัตรอย่างเดียวนะ คันว่าอ้าได้ได้บัตรนี่เนาะปู้สิมังเบิ่งนี่นะ
เออคันได้บัตรแล้วก็
โอ้ โหแต่
นางแก้ว สีเมือง
เขาทักมาบ่
มันช็อต
ไผพ่อตุ
ฮะ
ผู้สาวบ่
เขาทักมาบ่นั่นนะเบิ่ง
เอาก็ครูเคยเว้ากี้นี่หั่นแหล้วอันแม่หม้ายหั่นเด้
อืม งามบ่พ่อตุ
จักแล้วท่านได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
บ่
เอาคือนุ่งเชิ้ตสีแดงกินนี่
มีแต่มันอันนั้นมาฮะ
คือเห็นนุ่งเชิ้ตสีแดงกินนี่นะ
บ่แม่นอันนี้นั่น นั่นนั่นบ่เจอนี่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 เพิ่น แม่นนี่
ลายดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่าแชทกันบ่นั่น เขาโทรมาเนี่ยจะไม่ได้รับ
มัน มัน มันโทรมาบ่ได้รับนี่มันโทรมาเช้านี้นี่ เบิ่งสิโทรกลับเบิ่งมันยังดำนาบ่แล้วนะอีนายนี่ มันก็บ่จักมีที่ยานแน่
อยู่บ้านเด้อบ่
อืม
อึดกระดอนเนาะขี้ยานก็ได้
นี่นะอยู่ใน ในบ้านอันนี้ บ้าน พนมพรนี่
อืมก็ไปทางบ้านเด้อแล้วพ่อใหญ่
อืม
อืมแต่ว่าค่อยก็ไปเรื่อยอันทางเลขสิบนี่มันพนมพรมันอยู่วังใด
มันมีหลายบ้านเด้ทางนั้นทางสิ
วังใดหมู่เจ้า
บ้านนั้นบ้านนี้
จักแล้วเฮาก็ไปอยู่เฮาไม่เคยเห็นนะมีแปลกนะ
จังบ่
บ้านพนมพร
เห็นแต่บ้านเด้อบ้านตูมบ้านนั่น
บ้านพนมพร
เออไปอยู่
แหละ
มันว่าว่าจุดฉุมใกล้จุดฉุมมันจังนะพนมพรทางเลขสิบนี่แหละ แต่มันสิอยู่วังใดจังว่า
อยู่บ้าน
มันเว้าค่อยค่อยอีนายนี่นะ
นมน้อยเด้อบ่
มึงเด้อมันเว้านี่
เอาเสียงขึ้นก็ได้ประตู
ฮะ
เอาเสียงขึ้น
เอาเชียงขึ้นก็ได้บ่เอาเอาเอาขึ้นให้แน่เอา เฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดเบิ่งดูอันเฮ็ดเสียงมันขึ้น ค่อยแล้วบ่ได้ยินเสียงมันเว้านี่
หาเลยคนเลยเลย
ฮะ
คนละสิ
คนไหนบ่ตุ
พิมพ์ดูตัววางจะพังกินนี่นะ มีแม่นคนมีแม่นบ่
แม่นเลยนี่
เบิ่ง
จิ้ม
รุ่นยิงหูใส่นะเบิ่งนี่เนาะ
อืม
เอาแต่เก่าคือมีให้
อันนี้แล้วบ่มันดังแน่
บ่
คันค่อยบอกมันเด้
เออ
เอาแต่ต่อยเอ็ดดู
แต่เก่าคือมีบ่ง
อิหยัง
เฮ็ด
บอกเบ่ง
มันคุ้งแล้ว
ให้มันดังเว้า
เสียง
ติ
ดังๆแน่ค่อยว่าค่อยบ่อย่างงี้ค่อยว่า มันจังว่าดังๆนี่แต่เก่าโอ้ยแฮง
ก็คอยเด้เนาะพ่อตู้เนาะ
ถ้าเจ้า
คุ้งเลย
บ่อย่างงี้
โอ้เขาก็เลยรับ
มันคุ้งแล้วสุดละเป็นน้ำลาเว้าบ่
ตะกี้ว่าอยากออกไปตลาดไปซื้อปลานิลมาต้มกิน
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปบ่เชื่อว่ายาบ่มาก็ยาค่อยสิซื้อของกินเข้าไปให้ดอกพอ
อื ม อืมจักโมงบัดนี้เนาะพ่อตู้พ่อตู้ก็ถ่าอยู่เนาะ
พอดีเอาไว้มาดิ
เออ นั่นแหละจังว่าบ่ได้กินข้าวนี่
เออข้าวเช้าบ่ทันได้กินนะพ่อตู้
เออข้าวเช้าแล้ว
โอ
อืมสิบเอ็ดโมงเลยนี่กะ
้ เนาะพ่อตู้
ถ้าผู้สิมาติจักสิมายามใดบ่
เอาคลิปนี้ลงมาเนาะ
อยู่ยันบ่ายพุ่นแหล้ว
บ่ฮู้ซะติ
กินแล้ว
เนาะพ่อตู้ อ๋อ ย่านเพิ่นสิมาแต่เก่าเพิ่นมาจักโมงจ้ะพ่อตู้ ช่วงบ่ายบ่หรือเที่ยง
โยบ่ายสองโมงลางเทื่อก็ดีลางเทื่อก็โมงนึงหมอนี่มาบ่แม่นมันสิมา
อ้า
จะโทรถามดู
อืมเดี๋ยว บอกมันแล้วว่า
เนาะพ่อตู้หากินข้าวอยู่
บอกมันให้ชื่อปิ้งไก่มาให้กินเด้อเออเออบ่ได้
ปิ้งไก่เซโนบ่
มาแล้ว
ยังยังยังตู้ยัง
โธ่มันท่ากินนั่นข้าวน้ำมันบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำเดะนี่นะ บ่มีหยังกิน
แล้วยังยังบ่ทันได้ออกมาเลยฮะก็ฮอดอันแถวๆหลักแปดเนี่ย
ปาโธ่ บ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำเดะนี่นะถ้ากินนั่นปิ้งไก่นำนะ
แล้วมันยังเฮ็ดได้ล่ะ
ว่าจะออกมา
จักเฮ็ดได้แล้วบ่ได้มาก็ยาอยู่นี่แล้วเฮ้ย
อืมจะว่าจะจะมาเนาะ
ข้าวเที่ยงแล้วมันก็เลยออกตัวในจังหน่อยตู้เอ้ย
เออเออเออ
มีผู้ไปบ่ตอนนี้นะ
เอาชุมชนุกแล้วอยู่ในนี่
มาบ่ไม่ได้บอกเนาะ
เอ้ยผมไปเอายังไปซื้อปิ้งไก่ไปฝากบ่
บ่แล้วเอาแต่บัตรเติมเงินนี่แล้วมาให้
แล้ว
เขาบ่ได้บอกว่าบ่จักว่าชุมเพิ่นสิมา
โอเค ใจเย็นไว้ก่อน
อืม โยก็เย็นนี่แหล้วบ่บ่บ่เย็นก็ได้สิได้ของหมู่ผู้ที่ชื่อมาบ่บ่ทันมาฮอด
เออเอาเอา
เนาะ
อืม
อะไรอย่างวะ
แม่นเลยพ่อใหญ่
คันว่า ผากมาได้อันคืนอันแนวอื่นนี่ใครละบ่เอาผากมาก่อน
แมน
อืม อ่าแน่นอนละ อย่าลืมเด้อ
ถ้าอยู่กับไผคือมีเสียง
จักเลย
อยู่กับทีมงานนั้นเนาะ
อืม
เจือด
อืม
คนนี้แล้ว
อืม
หักคนนี่แล้วเพิ่นว่า
หักมีเพิ่นติ
อ่าเลือกอ่าคนนี่แล้ว นี่นะเพิ่นเพิ่นนั่นเขียนมาเบาเจือดเพิ่
เออ
เออ
นว่า
เออ
เพิ่นมักกัน นี่นี่จังได้ใช้กว่าผู้ชาวอัน เพิ่นนั่นอันนั้นมาให้
ประตูก็เห็นบ่
ฮะ
ประตูก็เห็นผู้สาวเพิ่นอีก
เออ เห็นแล้วผู้ชาวเพิ่นเพิ่นว่ามักเพิ่นมักผู้นี้
อืม
มักเอาโลดแหล้ว
เนาะ
อืม อันบ่าวอัน แพทย์น้อยนั่นก็ โทรใช้ก็ บ่ฮับว่าตะกี้นั่น
มีแม่งเข้าดำหน้าบ่พ่อใหญ่
จักแล้วอันนี่เด้นี่นี่อันผู้ชาวอันเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเด้อข้อยสิให้ให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อเบิ่งแล้ว
อืม ใช้ประตู เบิ่งในประตู
อัน อันอันนั้นอันนั้นผู้ชาวก็ อยู่ในนี่แหละเห็นอยู่ชื่ออันผู้ชาวนั่นก็ดี
อืมมีหูเพิ่นว่าประตู
อืมบ่าวแพทย์น้อยอัน ส่งเข้ามาให้ข่อยนี่นี่เด้นี่เด้นี่
ใช้ประตูเบิ่งในหูเพิ่นน่ะ
นี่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 เอาเบิ่งดูหับเบิ่งดูนี่
อืม
เราว่าเจ้าหับเป็นบ่เราอ่ะชื่อนั้น คือว่านางแก้วหรือนางหยังอยู่หั่น เบิ่งดูหับเอาเบิ่งดู แล้วส่งให้มาเราหับเอาเด้อเราอ่ะ
ใช่ผู้สาวคือมางามแท้ประตู
ผู้ชาวรักเช้าเลยนี่นั่น
เออ
สองคนนั่นน่ะแน่นเบิดแหละผู้นั้นแหละอยากมาหาข่อยนั่นอยากได้นี่ข่อยเลย นั่นแหละคุยอยากคุยกับข่อยเลยสิมาฉันนะ รักเช้าพุ่น ข่อยจังว่า
ได้เพิ่นเสื้อสีอันนั้นบ่
คันว่าเว้าจบเจือนั่นอยู่ใช้ก็ตามค่าชิ้นเปลืองนั่นว่าโอ้ยข่อยนี่ไปบ่มีเงินแล้วมาเอาข่อยแน่ข่อยยังขึ้นไปเอาได้
หน้าทางหลัง อืม บ่ยากเนาะตู้เนาะ
เออบ่ยาก
ได้เลย
เออ บ่แม่นว่าสิยากดอกข่อยอยู่นำพ่อนำแม่ข่อย
อืม
ข่อยบ่มีเงินไปหาเจ้าข่อยสิ ข่อยไปข่อยสิเอาเจ้าฉัน
เบิ่งรูปโปรไฟล์ดู
โทรมาโลด
เดี๋ยว
ข่อยสิขึ้นไปเอาเออ
บ่ยากเนาะของพวกนี้ ก็แต่ลั่นปากว่ามาแท้นะ
เออมาแล้วคือข่อยเว้าวานนี้แหละเว้าใช่อัน
ประตูท่านได้หับแล้ว
บ่นางบาน
อันลงชิปอัน ธุรอันนั้นของเบาแหล่
อืม หับนะ
อืม
ถ้าไผอยากได้ละมาโลด
ทำให้ประตูแน่
อืม
เออ
นางบานไสยะบุญยัง
คันแน่ว่า จะแต่งกันธรรมดาฮีดบ้านของเมืองคันว่ามาแล้วเว้า รุ่นเหลือกระเดียกระดอละข่อยบ่เอาบาดนี้นะ
ยอมนะตู้เนาะว่าเนาะ
ข่อยว่าชื่อใดคันว่าผู้ใดอันนั้นข่อยมอบให้เบิดให้หน้าตาก้าวงัวข่อยไปเขาข่อย
อย่าแบบมามือสอง
เนาะประตู
คันอยากมานั่น
มือซะลักมือไอ้แพงเลยติ
มาอยากมาเอาอันคืออันที่ว่า
ของแพง
อืม
ไปช่วงชุมที่เมื่อแล้วนั่น เฮ้อ บ่ให้มาชับ
อืม
มันสิเสียเข้าเอาเมียใน
เนาะ
ไก่กินดีกว่า อันให้คนชุมจำนวนนั่นน่ะ
เนาะประตู
ได้ของละเมื่อเนาะ
อย่าโลด มา
แม่นความประตูเลยนะ
มาหลอกมาหลอกคือกันกับอันอันนี้มันเบิดจักเท่าใดล้าน
คือหาประตูเบิด
อีนายอัน อันเมื่อวังกี้นี่นะ
อืม
ให้ถึงแม่ให้ถึงเมียให้ถึงลูก ชิ้นเชื่อผ้าแพรเอาโกย
เด้นี่เด้
ก็แม่นหาผู้เดียวนะ ไปบ่ได้
อืม
แม่นแล้ววะ
อันแต่เขาเอามือนั่น หับบังดูได้บ่
ได้แล้วเด้
เนาะ
เห็นแล้วนี่เด้โปรไฟล์เพิ่น
ได้บ่ เออได้แล้วก็โทรบังดูโทรใช้โลด
เป็นเพื่อนได้ไหม
เพิ่นไม่ได้เพิ่นไม่ได้ทักมาเฮานี่คนหาสื่อ
บ่
อือหาคนหาสื่อนี่ทักไปเป็นเพื่อนนี่เด้
อืม
ส่งคำคอเป็นเพื่อนเลยเด้บักงามๆมันเป็นแว่นอยู่
อืม ใช้หูมาดูค่ะ
เด้นี่
มีอันเดียวนะ
อ่ะมีไลน์อยู่
อืม
มาทางนี้ก็มีนี่เสียงรถนี่
มี
มาทางลม
น่าจะบ่ท่วมบ่ในห้วยอันนี้
บ่มันมาสบายนี่อันตัวนี้ก็ว่าเขาอืบแล้ว
อื มนั่นแหละสนุกนำแหละ
อืบอยู่เขามันมีทางแต่ในตู้
ฮะ
ทางไปได้สบายอยู่
ไปทางตัวไหนใหญ่นะบ่
แม่นๆสบายอยู่เออ
เออแม่นแล้วตัวนั้นน่ะเขาอืบแล้วของคุณเบิด
คนหมดบ้านบ่
อืม
เบิดบ้านเที่ยวบ่แม่นเที่ยวคือในนาเขานี่ในนาเขานี่ก็
ไปอืบน่ะแพงเนาะมีมันอยู่ไปอืบแล้วเนาะ
ธรรมดามันก็สิอืบไปเพียงหมู่เที่ยว
คันหนาเด้พ่อใหญ่อึบก็พออึบคันหนาเขา
คณะก็อืบบ่
ในคันหนาเขาแหละนั่นน่ะ
เออ
มันแปรเนาะเขาขึ้น
ในกกงิ้วหั่นใด
เออ
แม่นแม่น
อืม
ก็อืบคือกันอันนั้นก็ดี
เขาปั่นคันหนาแม่นอึบมันนั่นแหละ
อืบเออนั่นแหละตอนนั้นแหละอืบนะอันนั้นก็อืบมาแล้วกันอยู่นี่ก็อืบนี่
เออ
เที่ยวมาให้รถเที่ยว
เออ
อืม
ก็เลยต้องเที่ยวนะพุ่นมานี่
แน่นั่นแหละจังหวะ
ก็ยาดอกอึบกะม่นไปนำนั่นแหละ
ก็เถียงตัวนั้นแหละเออเถียงตัวอันอยู่
อืม ใกล้ๆหั่นบ่มองเขาอื่นบ่
ในกกม่วง
เบิด
เออ
เบิ่งบ่
ของนาชุมนั้นเด้
อย่างนะ
อย่าน่ะอย่าเบิ่งรูปผู้สาว
โอ้ย
สาวคนใด
อันจำนวนนี่นั่น
เสื้อเขียวนี่
อืม น่าสิแม่นผู้นั้นลูกสาวเนาะ
ฉันเขาก็ว่าคือจะว่า เขาก็จะเขาชังหมดเรื่องเขาเขาเอางัวในตารางนั้นไปฆ่ากิน
อื
เอาเอา
ที่กายไปชื่ออะไร
ม
เอางูเจ้านี่
บ่แล้วงัวเขาแหละงัวคอยไปที่น้ำเพียง
อืม ยันว่าเขามัน
งัวไม่มันเต็มท้อง ก็ครอบมันบ่ถือบ้านเมืองแล้วจักไผละขาบ่จัก
เนาะประตู
เนาะ
หลักไปฆ่ากินอยู่หั่น
แม่นแลประตูเอ้ย
เออ
ก็ครอบวัดนี้แหละมันบ่ถือบ้านถือเมืองเนาะตัวนั่นก็
อืม
ทางเที่ยวชำนี้ก็ยังไปอืบอืบไปเพียง
อืม
บ่มึงอยากเที่ยวก็เที่ยวกว่าเฮ้ยคันเขาลงกกเข้ากกน้ำเออ
ตะกี้เขานั่นนี่แหละ
คันเฮานี่สิปัวแปลงอีกครับ แปลงให้เขาไปน่ะลูกหลาน
อืม
อย่าบุญเนาะประตู
นั่น อืม
เจ้าเสมอ มันก็
จำว่าพี่ช่างนั่น
บ่ได้เสมอเด้
โอ้ย
ไปโรงงานเที่ยวก็ได้บุญลูกหลานน้องยอ
เฮ็ดบ่คือบ่ควรก็เดียว
ไปพุ่นมาพี่ก็มีแต่คนแพงแล้วบัดน่ะ
เอาแล้วเว้า
เนาะเฮ็ดเพื่อมื้อหน้าได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอันนี้ได้เฮ็ดบ่มีนะ
อืม
แม่นเลยนะ
เฮ็ดหยังก็ เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งอันนั้นแหน่เห็นว่านี่
คนเฮาเนาะเฮ็ดให้ซังก็
เพิ่นยังเว้าว่า
ซังเฮ็ดให้แพงก็แพงเนาะตู้
เอาแล้ว
คนเฮาซุมื้อนี้
อืม พอตู้เมียเก่าไว้โทรมาหาบ่พอตู้
ฮะ
เมียเก่าพอตู้นะ
ผู้ที่สิมาเป็นจั่งใด
บ่ได้มื้อนี้ช่องจะช่องมื้อเลยเด้
เออ
ไม่เห็นโถบ่
อืมบ่ได้โทร
ในเรื่องว่าจะเป็นเวอยู่สวรรค์ซะ
อืม
โอ้ยความเว้าอยู่ใช้ก็ไปได้มันหักไปมันบ่ไปนำไปเพียง
อยู่หม้องเก่า ให้คนบ่ <laughs> ไปแต่คำเว้าแม่นบ่
เงินจากชื่อแป้งนัวกินก็ยังบ่มี
อืม
เออ
จ้างรถมาชวันนี่เอามานำไผ
เห็นขี่รถหล่ออยู่ติ
เอารถนะ ชำนั่นนั่นข่อยบ่ย่านลื่นดอก
จิ้มให้
ป้าข่อยเมื่อข่อยก็ยังบ่ได้ย่านลื่นอันเมียแต่ละคนนั่นเช้าโลด
อืม
เนาะพอตู้
อืม